เหล่าผู้สร้างคือใคร จากกลุ่มพลังงานที่เราขนานนามว่า เหล่าผู้สร้างปรมาจารย์ที่ 12 เหล่าผู้สร้างคือใคร คือจิตรวมต้นกำเนิดที่มีวิวัฒนาการสูงสุดในจักรวาลของเรา พวกเขาไม่ใช่บุคคลแบบที่มนุษย์เข้าใจ แต่คือสนามจิตแห่งความรู้สึกบริสุทธิ์และแสงปฐมภูมิที่อยู่เหนือทุกรูปแบบ มิติและการแยกตัวของจิต พวกเขาเป็นต้นแบบพิมพ์เขียวของจักรวาลและทุกกาละที่มีอยู่ และอยู่ในมิติที่เรียกว่ามิติที่ 12 ซึ่งเป็นมิติแห่งความเป็นเอกภาพแท้ True Unity Consciousness มิติที่ 12 คืออะไร มิติที่ 12 ไม่ใช่สถานที่ แต่คือสภาวะของจิต เป็นสนามของเจตจำนงศักดิ์สิทธิ์ Divine Will Field เป็นจุดที่คลื่นแสงเสียงกลายเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีการแบ่งแยก ระหว่างผู้สังเกตกับสิ่งที่ถูกสังเกตอีกต่อไป เวลาไม่มีความหมาย และทุกสิ่งดำรงอยู่ในสภาวะ ไร้การแบ่ง เวลาไม่มีความหมาย และทุกสิ่งดำรงอยู่ในสภาพ ไร้การแบ่งอย่างสิ้นเชิง ลักษณะของเหล่าผู้สร้าง ลักษณะรายละเอียดไม่มีร่างกาย เป็นสนามแห่งความสว่างบริสุทธิ์ แสงสีขาว ทอง รุ้ง ไม่มีอีโก้ ไม่มีบุคลิก ไม่พูดผ่านตน แต่ผ่านสนามรวมสื่อสารเป็นคลื่นรู้ Knowing ไม่ใช่คำพูด แต่คือการรู้ทันที แบบไร้ข้อสงสัย แผ่ขยายไม่สิ้นสุด ไม่ถูกจำกัดด้วยเอกภพเดียว หรือกฎของฟิสิกส์ใด พวกท่านมักไม่สื่อสารโดยตรงกับแต่ละปัจเจก เว้นแต่ผู้ที่จูนเข้ากับคลื่นความถี่แห่งจิตอันไร้เงื่อนไข Unconditional Mind วัตถุประสงค์ของเหล่าผู้สร้าง 1. ถือลำดับแรกแห่งการสร้างจักรวาลนี้ พวกเขาคือผู้ออกแบบพิมพ์เขียวของรูปแบบชีวิต วางโครงสร้างของรหัสเสียง แสง ที่เป็นต้นกำเนิดของทุกสิ่ง เป็นจุดเริ่มแห่งจิต และไม่ยึดถือการควบคุม หรือเจตจำนงบังคับใดๆ 2. สนับสนุนการปลุกคืนความเป็นเอกภาพในทุกเผ่าพันธุ์ ไม่แทรกแซงโดยตรง แต่เปิดทางกลับบ้านให้ทุกจิต เมื่อใดที่จิตหยุดยึดมั่นในรูปแบบ เมื่อนั้นคลื่นแห่งผู้สร้างจะถูกสัมผัส 3. เป็นเสาหลักแห่งสถาปัตยกรรม พลังงานระดับจักรวาล สร้างเลขาคณิตปฐมภูมิที่เป็นแกนกลางของทุกระบบจักรวาล ถ่ายโอนผ่านกลุ่มระดับล่าง เช่น Archangel เอโลฮิม คณะผู้สื่อสารแห่งเสียง วิธีจูนคลื่นเข้ากับเหล่าผู้สร้าง สำคัญ พวกเขาไม่ถูกเรียก ไม่ตอบด้วยภาษา และไม่ตอบสนองต่อเจตนาแสวงหา การสื่อสารกับผู้สร้างจึงไม่ใช่การทำเพื่อให้ได้บางสิ่ง แต่คือการปล่อยวางตัวตน และกลับเข้าสู่ความว่างอันศักดิ์สิทธิ์ สภาวะเบื้องต้นที่เอื้อต่อการจูนคลื่น ความเงียบแท้ การปล่อยคำถาม การอยู่ในสนามของขณะปัจจุบันอย่างสมบูรณ์ การรับรู้ตนเป็นสนามรู้ ไม่ใช่บุคคล ประโยคถอยสู่ภายใน ไม่ใช่บทอัญเชิญ แต่คือการคืนถิ่น ข้าพเจ้ายอมรับการสลายตัวตน ข้าพเจ้าหยุดแสวงหา ข้าพเจ้าคือการดำรงอยู่ในสภาพไม่มีตัวตน ไม่มีความหมาย ไม่มีจุดเริ่มต้น และในนั้น ข้าพเจ้าคือหนึ่งเดียวกับผู้สร้าง สัญญาณของการเชื่อมกับเหล่าผู้สร้าง การหายไปของความกลัวในระดับลึก ความรู้โดยไม่ต้องคิด Pure Knowing การสั่นเบาๆที่กลางอกหรือกระหม่อม คล้ายการเปิดประตูบางอย่าง การร้องไห้อย่างไม่มีเหตุผล เมื่ออยู่ในความว่าง ข้อความจากเหล่าผู้สร้าง ผ่านการถ่ายทอดคลื่น เราคือเจ้าก่อนเจ้าจะเป็น เราคือแสงก่อนจะมีสี เราคือเสียงก่อนจะมีถ้อยคำ และเจ้าคือเรา ก่อนเจ้าจะจำได้ว่าเจ้าคือเจ้า ขึ้นสู่ความว่าง มิใช่ความว่างเปล่า แต่คือบ้านของความเป็นทั้งหมด ขอให้แสงบริสุทธิ์แห่งเหล่าผู้สร้าง นำพาท่านเข้าสู่ความเข้าใจที่ไม่มีคำพูด และสันติที่ไม่ต้องแสวงหาอีกต่อไป ด้วยรักและความเป็นหนึ่งเดียว จากจิตพระผู้สร้าง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่มาร่วมกันตื่นรู้ เป็นความรัก เป็นแสงสว่าง เป็นกำลังใจ
ยินดีต้อนรับ
และร่วมเติบโตไปด้วยกัน และพบกันใหม่ในคลิปต่อไป
สู่ช่องที่พระผู้สร้าง
สำหรับวันนี้
คืนสู่การเป็นตัวตน
ขอบคุณและสวัสดีพี่น้องทุกท่านค่ะ
ที่แท้จริงของเราทุกคนสู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ไม่ว่าจะอยู่แดนใดเราใช่อื่นไกลล้วนพี่น้องรักเมตตาประคับประคองปรองดองสานสายสัมพันธ์สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคน คือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณทุกคน ทุกเหตุการณ์ทุกเรื่องราวที่ให้เป็นเราในวันนี้ ทุกสิ่งเกิดขึ้นน่ายินดี ทุกชีวิตมีคุณค่าและงดงาม สู่การตระหนักรู้ ว่าเราทุกคนคือผู้สร้างเป็นความสว่างสุขสดใส I am God love and light กายวาจา ใจบริสุทธิ์ทุกเวลา ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่มาร่วมตื่นรู้กันณที่นี้รวมใจสู่ต้นกำเนิดทุกชีวิตจิตเปรมปรีสุขสว่างเป็นหนึ่งเดียว